ถ้าเรามาปล่อยหลายเลยเต่า
เคยกินหรอ ผมไม่เคยกิน
เอามาจะไปไว้จะไปปล่อย เป็นเรื่องวะ ตัวนี้เติบตัวนึง ถ้ากี่ได้ไม่ต้องต้มกินกับน้าอังละแก้มเรา
ปล่อยจักตัวโต มันก็ไม่แดง
ฮะ
ปล่อยจักตัว
เอ้หอยปีนี้คือว่ามีว่าหอยไหม
เต่าเลย สองตัวมันเลย เอามาต่อยมันพ่อได้เอาทุกปีเอาปล่อยทุกปี เต่า
ได้ไหม
นี่ปลาหยานเป็นจะอยู่นะ
เอ้มันหัวปลาบ่เนี่ยพอว่าอะหรือคือหัวเกียงมันเป็นหยัง มันคือหัวปลาคอแล้วพอว่าอยู่เอาปากคออยู่
โจโจ โจ ห้าอะไรโจ
งัดว่าได้ติงัดว่าตีงติตัว
ไว้
ถมหลาย คักเลือกคักโคตร จะต่อยอยู่นี่ก็บ่เห็นเลยมองไกลหัวเกียง
ไหลลงครับเนาะ
พังลงเรื่อยๆแล้ว ว่าสิเขามาหื้อว่าสิมันหื้อออกให้เพียงกันกับนี่เลยดึงให้มัน
ให้มันเสมอกันนะ
เพียงกัน
เจ้าโยนขึ้นไปบ่
บ่
นี่เลยรถแท็กโคบ่อยู่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็เลยปล่อยเลยบัดนี้
ใช่
ปลาไหลไปใส่เบ็ดบ่
กระดูกวะตัวนั้นนะมั้ง
หวายมันสิหาเห็นปลาไหล
แม่นบ่
ไปแล้วตัวนึง
โอ้เอา
ได้ปะ
โจไปแล้วโจ
เอ้ยแม่ม
ได้ละ
มันลงใหญ่อยู่แล้วปลาคอมันตัวใหญ่ตัวน้อยมันเงินมันดอก
ไปใส่อีกละ
ไปลูกคอก
เอาตั้งแต่อันนี้
ไปลูกคอกนี่ปะ
ไปตั้งกลนี่ครับ
ทางไหนว่าเพิ่นเบิ่งเฮ็ดจัง
มันง่วมตายเบิดพอดีละ
แจ้ง
พอแล้วพอแล้ว เก็บไม้ฟาดลงไป
โอ้มันเหลือตัวนี้
เอาหามเครื่องออกซะ
มันบ่เบิดดอกบ่เบิดดอก
แล้วเอาไม้ถิ่มลงเอาอัน หาทางนี้เอาไม้ถิ่มลงเลยเอาหางเครื่องออก เบิดแล้วซ้ำนั่นก็พอแล้ว
ตัวนึงไปอยู่หัน
หามเครื่องออกซะ
อยู่ในไหน
เร่งน้ำมันนั่นลงมาแบบนี้มันขวดหูอยู่นี่ปลาดุก
เอาแจ๊กเอา
อยู่นี่แหล้วมันบ่ตายเด้
ตาฝนอยู่นี่ติ
แห่งกันเทิงทางใต้มันเป็นน้ำเนาะมันเฮ็ดหูเฮ็ดหมองไว้เนาะ
ครับ อยู่ว่า
เอามาหยังงั้น คือขาคนทั้ง ที่จมลงน้ำลงน้ำอยู่มันเสียมันนี่
นี่ดอกปลาคอน่ะเบิดแล้ว
พี่แม่ทั้งพี่บัดนี้หามเชียงออกเราเอา
นี่แม่ นี่แม่พระท่านได้กวดเลย
ทิมไม้นี่ลงหันแล้วกดหาตรงนี้ก็พอแล้ว หามเชียงออก
หางเคียงขึ้นมาล่างก่อนนั่น กวดตรงนี้แล้วสิได้เอาไม้ลงไป
เอาไม้ทิมลงหันแล้วก็เอา ขวดหนีเบิ้งตัวอาเตียพ่อบอกไงพูละจักตัวนี่แบง
ไม่ได้บอกว่าไม่ลงมานะเมื่อกี้นะ
เอาลงไว้บัดนั้นสิเอาขึ้นสิมาจับอีก
ฮะ บ่เอาลงแล้วพอแล้ว
เอาลงจังได๋เดี๋ยวนี้แล้วนั่นเฮ็ดได้ติ
ได้ยากปีหน้ามันจะได้ลอย
คือว่าสิบ่ลง
เอาหางเครื่องออกหางเครื่องออกเจ้าทิ่มลงนี่ละ
บ้านแห่ซิเนี่ย
คือว่าสิบ่ลงมาดิ
มันบ่มีหม่องเอาไปสิไปไสกัน ก็เอาทิ่ม
ผู้ใดมาเอาบ่มีคนมาเอาดอก
บ่นี่แหม่
ติดกล้องวงจรปิดเลย
อืม ติดกล้องไว้เลยติ
อืม
กล้องไว้เลยติดไว้เลยมันจะได้รู้
เขาย่านว่าเราคู่มือเขาว่าย่านเนี่ยเขาเอาเลยยางงงๆก็
วันนี้เขาลักฮอดกล้องมานี่
ยังเอาอยู่เห็นว่า โอ้ยมาโผล่ไปซื้อน้องไก่บ่จกบ่ค้ำมึงเว้ย ในดินหัวละเอาอย่างนี้ไดโอ้ถือว่าเสียดายน้ำก้นติ บัดนี้มาหมุนอยู่ต่อนี่แหล้วเขามา เอาที่หลังฝนบ่ตกบ่มีน้ำง่ายเลย
คนนี้เนี่ยมันก็ ลงตัวออกจาก
มื้อแลงนี่แหล้ว
ตัว ตัวใดมันหมุนอยู่เดี๋ยวมันก็โผล่ออกมาตัวคนนี้
หัวแห้งโคโลไปแล้วมันยังค่อยดิ้นก็ลง
ตั้งแต่ของบุกล่อง หนีไปพระท่านได้พ่ออย่างก็ บุกเดือดมาเอาเทละสามเทละสี่ตัว
เออลองมึงเถอะละ
ที่ได้โลนคอแขนตัว
ก็รุ่นพุ่นเดียว
มันขึ้นที่หลังเนาะ
มันที่หลังเนาะมันที่เห็นนี่ยัง มันลมเนาะสากลางเนาะ
ตายมันขึ้นมา
ลมคือกันล่ะกับหม่องแจนี่
เขาทิ้งตัวนั้นเอาไป
นั่งดิหมุน
ยกเขาไปโจ
หน้าดำมาแล้วค่อย
นี่
ไป
ย่านตนาดำที่
อืม
เมียว่าโอ้ย
หามแขนขึ้นมาครับบักแซก
ไอ้นาย
โจหามยังอ่ะ
หามแขนขึ้นมา
เมียบอก
พุ่นเอาไปพุ่นไปพุ่นไป
ไอ้นายไปทำอะไรมาทำไมหน้าดำแท้ล่ะ
เอาไปให้ใต้พุ่นไป ติดเคียงล่างทอทางในมันก็ล่างทางนอก จุ่มน้ำ นี่แหละบ่ล่างทอทางในเนี่ยเพราะมันหัวอยู่น่ะ
สิ้นแล้ว
มือเลี้ยงไฟมาซ้อมมือเลยมือเลี้ยงซบลบเลย
เอามาช่องมึงเอา
ใครไม่เมาก็มาส่องเด้อ
ไปไหนไปไหน เฮ้ย
เมาเหรอทางนี้
ฟันเลย
โอ้ใช่ละมีดน่ะ
เอาไปได้มาฟัน
มีฟันเลย
มีดเด้มีดเด้
ทำนี้ก็ได้ ใส่ผู้เห็นมันงัดงาไว้
เนี่ย
คนหนึ่ง
บ่ได้เด้อบ่ได้นี่คันได้อีกจักตัวนี่ ตัวฟันเนี่ย
ผมลองคือจังว่ามีตัวตาตัวใหญ่แต่ปลาไหลนะ
โอ้ยมันจักปีเนาะบ่ได้จักเที่ยเนาะ
ตาเขาเลยบ่แม่นมันตั้งแต่รุ่นจอของ
มีแต่หูทอแขนนี่เนาะมีแต่ซ้ำลำมันไผเนี่ยมีแต่ซ้ำลำมันไผเนี่ย ว่ามันสากลาง
ไปแหลมดังไป
หลังเขาหลังอยู่ในบ้านอึดอยากสิเขา
โอ้หนักว่ะ
บ่มันเหลือแต่น้ำบ่ตัว ตอนเขาฟาดเบิดแล้ววะ
หนักอยู่ดิ
หามขึ้นหามขึ้นอย่าไปจงผู้เดียว
อ่า
ยกผู้เดียวอย่าไปยกผู้เดียว
ถึงหน่อย
เอามาใส่บ่
เตี้ยป่าใจผู้นึงวิ่งหนี
ถ้าความไปนี่จะมีคนเครียดปะเนี่ย
ว้าย
โอ้ยหนีกลับบ้านเลยบัดนี้งมบ่เด้อ
บัดที่นี่คำมับเลยบัดที่นี่
บ่ได้กลับหรอกบ้าน
โอ้ยจนลูกบวชได้ป่ะ
เอากินน้ำไว้
ไปเนี่ยมาสู้ดู
น้ำมาหลายเทีย เรือละคนนมบอกโอ้ยกับหูมันมีตัวเท่าจับหูมันแหม
คนหนุ่มกับคนหนุ่มเด้อ
ดูหูมันมีอยู่ตัวสองหูแหม
หนัก
แหมตั้งใจสองหูยกมันเวนเวนจ้ะ
ไปล้างเครื่องได้ป่ะเนี่ย
เอาขึ้นมาล่าง
โอ้ย
สระปลาตั้งแต่ตอนไหนเนาะ
บ่ายมั้งพี่
บ่าย
ครับ
โอ้โห โอ้โห
พอได้พอได้
ปลานาครับปลานา
ง่ายได้เพิ่น
มาจนตัวแห้งเสียอยู่
เจอกันคลิปใหม่เรื่อยๆครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย โอ้โห